สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะแม่นายลูกดกมาหาแล้วค่ะ มา อันนี้ มารีวิวของนะคะเสื้อผ้าหน้าแพรกับของที่สามีเพิ่นว่าเพิ่นสั่งให้ลูกๆก่อนจะไปเที่ยวค่ะเพิ่นว่านะคะแม่น้อยก็เลยมาเปิดก่อนนะคะ ว่าเพิ่นเตรียมหยังไว้ให้ลูกนะคะ ประจำค่ะ เวลาไปใส่มาใส่สามีเพิ่นมักเฮ็ดแบบนี้ค่ะเพิ่นมักซื้อของใหม่ๆนะคะ จะว่าไปเที่ยวหรือจะไปใส่นะคะเพิ่นสิเตรียมของไว้ให้ลูกค่ะ กับบ่ฮู้เพิ่นน่ะก็ว่าซื้อเอามาให้ลูกนะคะเนาะมาเบิ่งกันค่ะว่า มีหยังแหน่ถุงใหญ่ ถุงใหญ่แฮงค่ะ กะสิมีเซอร์ไพรส์ให้แม่น้อยบ่แม่น้อยกับลูกค่ะมาเบิ่งกันค่ะ เพราะว่าอีกบ่กี่มื้อค่ะก็สิไปเที่ยวกันเนาะค่ะเพิ่นก็เลยว่าซื้อมาให้ลูก เท่าที่เห็นก็คือมีรองเท้าค่ะ รองเท้าให้ลูกนะคะ ซื้อรองเท้าไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวต้องซื้อรองเท้าใหม่นะคะพี่น้อง โอ้ย มันคือใส่ใหญ่แท้ซ้ำใส่ของแม่น้อยเลย That big size like a my size. What size 5 or what?
What? What, man?
Shoes.
I thought it was size 4.
5 38ของผู้บ่าวเดนิสค่ะ
For who?
เดนิส
Because you said size 5.
Because him at the moment him 4.5.
Yeah, but sure.
Him barely put on.
Alright. Sorry.
It should be okay.
I don't know, we'll have to try them.
ลูกใส่บ่ได้แม่ใส่ ลูกใส่บ่ได้แม่ใส่ ใส่ใหญ่เพราะว่าใส่เดียวกันกับแม่น้อยแล้วค่ะแม่น้อยใส่ไฟใส่หานะคะเนาะแสดงว่าต้องลดราคาค่ะ ถ้าบ่ลดราคาสามีเพิ่นก็สิบ่ซื้อเพราะว่า โอ้ติโตลูกใส่เดียวกันกับแม่หรอบัดใส่หาเพราะว่าผู้บ่าวเดนิสเพิ่นตอนนี้เพิ่นใส่สี่นะสี่เครื่องนะคะเนาะสี่เครื่องก็ค่อนข้างที่จะรองเท้าแตะของใส่ของคนเองค่ะ เบานุ่ม เบานุ่มค่ะเบานุ่มรองเท้าแตะของลูก แพงค่ะแม่น้อยคิดว่าแพงแล้วก็คนละยี่ห้อ ของไผน้อยเนาะ อันนี้ของผู้บ่าว ของไผคือใส่ใหญ่แท้บัด โฟ ของผู้บ่าว ของผู้บ่าวทีโอค่ะ ว้าดคือใส่ใหญ่แท้ จะจิโทใส่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ใส่ 4 ลูกสิใส่ได้บ่ล่ะคะ คือใส่ใหญ่แท้ ผู้บ่าวจอน ผู้บ่าวจอนโอเคค่ะ ของผู้บ่าวจอนคือเดียวกันค่ะ เบาๆค่ะพี่น้อง เบาแฮงค่ะ สำหรับแบบว่าย่างแบบว่า บ่แม่นย่างเขานะคะ ย่างเขาบ่ได้ค่ะ มันจะลื่นนะคะ อันนี้ของผู้บ่าวแบรนดอน น่าฮักค่ะ รองเท้าใหม่ผู้บ่าวแบรนดอนคู่ที่สองในชีวิตค่ะ ส่วนมากจะใส่แต่ของอ้ายนะคะ ใส่อันเก่าของอ้าย ส่วนมากจะใส่แต่ของอ้ายค่ะ อ้ายใส่เหลือกะมาให้น้อง รองเท้าให้ลูก รองเท้าแตะ อันนี้จะเป็นของผู้บ่าวเดนิสอีกค่ะ บ่ได้ใส่บ่ได้แม่ก็ต้องใส่เอง อันนี้ก็จะเป็นของผู้บ่าวทีโอค่ะ กางเกงบ็อกเซอร์ ของผู้ใดบุ สงสัยของคุณสามีค่ะ อันนี้ของผู้บ่าวเดนิส อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นของผู้บ่าวเดนิสค่ะ เพราะว่าผู้บ่าวเดนิสเจ้านี้เพิ่นใส่เสื้อผ้าใส่ตัวเดียวกันกับแม่น้อยค่ะ เพราะว่าตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ แล้วกางเกงเพิ่นค่อนข้างที่จะหาใส่ยากค่ะ กางเกงเพิ่นนะคะ แม่น้อยใส่บ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าหยัง ตัวใหญ่กว่าแม่น้อย กางเกงผู้บ่าวเดนิสนะคะ เพราะว่าเดนิสเพิ่นค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ เพิ่นติ่งหูแม่น้อยค่ะ แต่ว่าเพิ่นลำตัวเพิ่นตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ กะกางเกง 13 ปีของผู้บ่าวเดนิสเบิ่งอยู่ละค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่น้อยใส่บ่ได้ ถ้าแม่น้อยใส่ก็คือตัวใหญ่ ตัวใหญ่ค่ะ โอ้ ผ้าอุ่น ผ้าอุ่น มันเลยค่ะ ตัวใหญ่เด้อค่ะ แม่น้อยใส่บ่ได้ ตัวใหญ่ มองได้ค่ะ เอวเพิ่น กางเกงลูก ของลูกชายคิดแล้วเบิ่งแล้วก็ ใจหายค่ะ เพราะว่าอหย่างเนาะ เพราะว่าเพิ่นตัวใหญ่เร็วค่ะอ๋อแว่นตา มาแบบนี้ มันมาแบบเป็นกล่อง มาแบบนี้ปฏิโท ของ โอนีน ของโอนีนค่ะพี่น้อง ของยี่ห้อโอนีน มีถุงใส่แล้วก็มีหนังสือคูปอง หนังสือคูปองค่ะ แว่นตา มันคือแว่นน้อยแท้ ของไผนี่ค่ะสิเป็นของผู้ของสามีค่ะ Dad
Mm-hmm.
your sunglasses
Yeah, go on.
look tiny. I don't think you can wear it.
Oh, for fuck's sake, are you serious?
Like then it's all.
Are you joking me?
Yeah, you can wear. Yeah, I can
No, they're grown up ones.
search store up one. Oh God, look outside, see? It's bright at the moment out by the window.
Jesus Christ.
Try on. What is that? Tell me what happened. แม่น้อยหน้าฮ้อนเด้อค่ะ แต่แม่น้อยยังใส่เสื้อกันหนาว เสื้อนี่อุ่นๆค่ะ เสื้อแม่ย่าแม่ย่าสิเอาทิ้ง มาให้ลูกไผ่ถามลูกไผ่เอาบ่ลูกไผ่เอาค่ะ เพราะว่าใส่ในบ้านค่ะบ่ได้ไปใส่ What good?
Hmm?
Any bright?
Huh?
Bright can bright.
They're not as good as the last pair I had.
The last pair is good, look good, look expensive.
No, I'm not talking about
แว่นตานี่เพิ่นว่า45ยูโรคิดเป็นเงินบ้านเฮากะ หนึ่ง คิดเป็น50อยู่เนาะค่ะเนาะ50ยูโร1ยูโรกับ1ยูโร3,700 1ยูโร3,700เอา1ยูโร3,000 1ยูโร3,700มึงเนี่ย100ยูโร3,700สมอง100ยูโร3,700อันนี้ก็ประมาณอยู่ที่พันกว่าบาทเจ็ดแปดประมาณพันนะคะประมาณพัน
They were from my phone.
ประมาณ1,000 บาทค่ะ ไม่น่าใช่เบิ่ง <laughs> ไปแลนด์ค่ะ
Oh.
สว่างค่ะ สว่างแบบว่า ใส่แล้วมันบ่มืดมัวนะคะมันก็สว่างอีหยังเนาะนี่เนาะ อีหยังว่า stars เขาแว่นตา แว่นตาผู้บ่าว แว่นตาผู้บ่าวน้อยๆผู้บ่าวตัวน้อย <laughs> ซื้อมาให้ลูกคนเลยค่ะ มันจะมาแบบนี้ค่ะ มีถุงมานำ <laughs> โอ้ย เคลื่อนนิดหน่อย แว่นตาซื้อมาให้ลูกคนมาเอาเข้าไป สิไปเที่ยวคุณนะซื้อมาให้ลูกโอ้ที่ดาดที่ถอแม่หน่อยใส่ได้ แม่หน่อยใส่ได้พอดี <laughs> แว่นตาให้ลูก สองอันคือกันบ่คือเด่นใส่มานำกัน เพิ่นกะห่อมาแบบนี้ค่ะถุงนี่อันมื้อแรกก็มาเล่นกันค่ะกดเป็นลูกประสาทหนึ่งเวลาเห็นถุงปอเปิ้ลบ่ได้ค่ะ มากดเล่นกัน ของผู้บ่าว ต้นสีฟ้าของผู้ใดบุค่ะแม่น้อยบ่แน่ใจของผู้ใดบุ อันเดียวกันบ่สีเดียวกัน สีเดียวกัน สีเดียวกันค่ะ ของเด็กน้อยค่ะ ของลูกอีก อันสุดท้ายก็สิเป็นแว่นตาคือกันค่ะ ก็สิแม่นแว่นตาคือกัน อ๋อ มีละป้ายราคามาบอก ป้ายราคาบอกค่ะพี่น้อง ลมมื้อนี้ไอ้พายุเข้าพี่น้อง ลมแห้งๆค่ะ ก้อนเมฆนะคะ ถ้าเกิดว่าเอากล้องจับตอนนี้นะคะกำลังพอดีค่ะ กำลังพอดีแว่นตาสี่อัน ทั้งหมดรวมแล้วสี่อันค่ะพี่น้อง ต้องเช็คค่ะ เพราะว่ายังกันแบบว่าเพิ่นแตกก็สิบ่แตกค่ะ เพราะเพิ่นแรปมาแบบว่าถุงกันกระแทกนะคะเนาะปอเปิ้ลมาอย่างดีค่ะ แต่เราก็เช็คเบิ่งค่ะ เพื่อมันแตกนะคะเนาะ <laughs> ของผู้บ่าวเป็นดอน แม่น้อยใส่บ่ได้ของลูก ของผู้บ่าวเป็นดอน แต่ นี่ค่ะสามีเวลาไปใส่นะคะจะว่าบ่ว่าจะกลับเมืองไทยหรือว่า บ่ว่าจะไปเที่ยวใส่นะคะเพิ่นสิเตรียมพร้อมนี่ค่ะแต่ถามแม่น้อยว่าเอาบ่แม่น้อยบ่ซื้อบ่เอานะคะเนาะเพราะว่า ซื้อในออนไลน์สิค่อนข้างที่มันคิดว่ามันอาจจะแพงนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อในตามร้านทั่วไปพวกนั้นมันก็โอเคมันได้อยู่ของผู้บ่าวจอด <laughs> มันก็สิบ่ดีนะคะเพิ่นว่า ว่าไป แค่นี้ค่ะพี่น้อง เสียงคนตัดหญ้าอะพายุเข้าแดดออกแต่ก็หนาว ถ้าหน้าร้อนอยู่นี่เพิ่นก็สิตัดหญ้าตัดหยังกันค่ะ มีแค่นี้ค่ะพี่น้องบ่มีของแม่น้อย บ่มีของแม่น้อย หมดค่ะ ถุงเปล่า <laughs> แต่สิเก็บ แต่รองเท้าที่ทำแม่น้อยแม่น้อยย่านรองเท้าลูกใส่บ่ได้ ผู้บ่าว อันนี้รองเท้าของผู้บ่าวแดนิสค่ะ ใส่ปาติโทใส่รองเท้าเท่ากันกับแม่เลย แม่น้อยสิลองใส่ให้เบิ่ง แม่น้อยพอแม่น้อยใส่รองเท้าใส่ 30 เบอร์ 5ค่ะ เบอร์ 5 3กับ37 30 38ค่ะ เบอร์ 5 38 Yeah, him can't wear that because perfect me. That tight. Him just wear perfect.
What size is it? Size 5.
ใส่ไฟ พอดี พอดี พอดีแม่น้อยเลยค่ะ โทษนะคะโย ค่ะ
So how come they don't fit you?
It's no room, you know what I mean? It's no room, just perfect. Do you know what I mean? ใส่หาแบบว่าบ่มีพื้นที่ให้เท้าเคลื่อนนะคะ แบบว่าใส่พอดี พอดีเลยค่ะ ใส่สบายค่ะพี่น้อง สบายสบาย พื้นนุ่ม นุ่มแฮงค่ะ พื้นนุ่มนุ่ม แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันบ่หนักค่ะ มันบ่หนัก อันรองเท้าสามี <laughs> เพิ่นใส่บ่ได้ เพิ่นว่าคู่น้อย แม่น้อยก็เลยได้ แต่ที่นี่แม่สามีเพิ่นใส่เบอร์ 7 แต่ที่นี่แม่น้อยคิดว่าโรงงานเพิ่นอาจจะเฮ็ดผิด เพราะแม่น้อยใส่ได้พอดี ใส่ได้พอดี แบบว่ามันสิมีพื้นที่ให้นิ้วมือแม่น้อย ว่าให้เท้าแม่น้อยขยับขึ้นขยับลงประมาณนิ้วมือหนึ่ง นิ้วหนึ่งนะคะ อยู่นี่ก็คือพอดี พอดีเปี้ยเลยค่ะ แบบว่าบ่ให้สามารถที่ขยับเท้าไปใส่ได้ ถ้าแม่น้อยใส่ได้ก็ ถ้าลูกใส่บ่ได้ก็แม่น้อยใส่ได้พอดี ถ้าลูกบ่มักก็แม่น้อยใส่ได้ ก็ถ้าลูกเอาถิ่ม แม่น้อยก็ใส่ในบ้านค่ะ ใส่ในเข้าสวน ขึ้นไป <laughs> แต่ได้แค่นี้ค่ะพี่น้อง ได้แค่นี้ค่ะ ของไปเที่ยว เพิ่นให้ลูกใส่รองเท้าใหม่อยู่นะ แล้วเป็นช่วงรดน้ำเพิ่นว่าสินะคะ กะเตรียมตัว แม่น้อยบ่ทันได้แพ็คอยู่ค่ะ บ่ทันได้เตรียมหยังอยู่ เพราะว่ากระเป๋าเพิ่นให้ใหญ่บ่ได้ค่ะ เพิ่นให้คนละกระเป๋าเป้ค่ะ กระเป๋าลากบ่ได้ค่ะ เพิ่นบ่ให้กระเป๋าลาก ถ้ากระเป๋าลากต้องคิดเงินนะคะ กระเป๋าเป้ก็บ่ได้ <laughs> กระเป๋าเป้ก็บ่ให้เกิน 10 กิโลค่ะ ให้ได้อยู่ประมาณ 5 กิโล ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็ได้แค่เสื้อผ้าคนละตัวสองตัวไป ติดตัวไปนะคะเนาะ ก็ มาเบิ่งกันค่ะว่าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาชมมาติดตามมากดไลค์กดแชร์มาในคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ